สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ไก่ชุดหน้าบ้านนะครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับทักมาสอบถามนะครับ ว่าอยากได้เป็นไก่ หนุ่มนะครับ ตอนนี้ไก่หนุ่มผมไม่ค่อยมีนะครับ โตไม่ทันนะครับ ก็เท่าที่ลูกค้าเห็นนะครับ ก็เหลือตัวนี้นะครับถ้าถ้าเป็นชุดหนุ่มเลยนะครับ ก็จะเหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหนักสองกิโลเก้านะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ลูกแม่ตอร์ปิโดนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ ที่ผมได้เพาะไว้นะครับ ตอนนี้จะเป็นชุดน้องก็จะประมาณเท่ากำปั้นนะครับ แม่ตอร์ปิโดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ รุ่นพี่นะครับ ชุดสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่นะครับ ลูกหงขาวนะครับ ของพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับ นี่ก็เป็นแม่ขอนแก่นนะครับ ลูกแม่ขอนแก่นนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวจริงสวยมากนะครับ แล้วก็มีสีแบบนี้ก็มีนะครับ ออกขาวๆนี่ครับ ออกดำๆนะครับ มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ลูกเจ้าหงขาวนะครับ เอ้ยลูกลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ปีนี้ จะ มีเกือบทุกสีนะครับ เจ้าเยียขาวนะครับ ถ้าเป็นลูกเขานะครับ บางทีก็จะมีสีเพราะเมื่อก่อนนะครับ ชุดพี่จะออกเป็นสีเทานะครับ ต้องติดเทานะครับ เดี๋ยวนี้ก็ออกมีสีขาวแบบนี้ก็มีนะครับ สีขาวมั่งสี ออกนวลๆนะครับ ออกสีกดๆก็มีนะครับ ตอนนี้ลูกเจ้าเยียขาว เจ้าเยียขาวจะจ่ายลูก ออกมาเกือบทุกสีครับตอนนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับแม่นะครับ มันขึ้นมันก็ขึ้นอยู่กับแม่ไก่นะครับ แต่ถ้าเป็นแม่ตอร์ปิโดนี่ส่วนมากจะออกเป็นสีขาว นะครับ ลูกนะครับ จะมี โผล่มาสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ละข้อนะครับ สีขาวนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับทักมาสอบถามได้นะครับ หรือใครมีอะไรแลกเปลี่ยนนะครับ สามารถ ทักมาหรือสามารถโทรมาพูดคุยได้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะ ทำนะครับ เต็มรูปแบบนะครับเพิ่งเพิ่งจะทำแบบ จริงจังนะครับ ก็ประมาณสองปีนะครับสองสามปีนี้ครับ เมื่อก่อนเลี้ยงนะครับ แต่ว่าเลี้ยงในนามที่เอาออกไป เอาออกไปหาประสบการณ์มากกว่านะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยแบ่งนะครับ แต่ตอนนี้ จะทำแบบ แบ่งให้ลูกค้านะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เมื่อก่อนก็ยังเป็นพ่อไก่บ้านๆนะครับ ยังไม่ค่อยแบบ สรรหานะครับ แสวงหาแบบ พ่อไก่ดีๆมานะครับส่วนมากจะเป็นไก่บ้านๆพื้นๆนะครับ พอเวลาจ่ายลูกมานะครับ ก็ส่วนมากก็จะ เอาง่ายๆ คือพูดตามความพูดตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ค่อยผ่านนะครับ เวลาไปเจอตัวดีก็ส่วนมากจะ โดนตลอดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้นำพ่อพันธุ์ที่ มีสายพันธุ์พันธุกรรมที่ดีนะครับ มาพัฒนานะครับ ก็เลยค่อนข้างจะ พัฒนาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็กับแม่ไก่นะครับ นำมามีแต่ เป็น ลูกแม่ที่ใจมีผลงานนะครับ หรือไม่ก็เป็นคู่เกิดเก่งนะครับส่วนมากที่ผมจะนำมาแบบนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ สายน้องพลอยตอนนี้ผมก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ จะจะมีเป็นหลานทองคำแท้ เป็นลูกทองคำแท้ แล้วก็เป็นทองพระธาตุแตก แล้วก็เป็น ลูกยอดประดู แล้วก็เป็นสายเทาหมัดควายบวกคู่เกิดดำเดือด แล้วก็เป็นแม่แดง แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเข้านะครับกับ เจ้าเยียขาวนะครับ สายน้องพลอยนะครับ ฟังดีๆนะครับ จะเป็นสายแจ้คลาสสิกนะครับ แจ้คลาสสิกนะครับ ตอนนี้ที่กำลังเข้ากับเจ้าเยียขาวนะครับ น้องพลอยตอนนี้ผมมีเจ็ด ประมาณเจ็ดถึงแปดแม่นะครับ เดี๋ยวโกเซมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ โกเซมประมาณ ประมาณต้นปีหน้านะครับ น่าจะได้น่าจะ ถึงคิวนะครับ เดี๋ยวต้อง ทักไปสอบถามที่ ผมได้จองก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ ถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้โกเซมเป็น ไก่ที่ ทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ ยอมรับนะครับ ในหัวจิตหัวใจเบอร์แข้งก็ดีนะครับ ตอนนี้นะครับโกเซมนะครับ เดี๋ยวจะนำมาเนี่ยนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี นะครับได้ จับต้องใน สามารถจับต้องได้นะครับ ครับยังไงต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่รับชมนะครับ จนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ จะมาอัปเดตให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ